ฮัลโหลสาวๆ ใครที่มีปัญหาหน้าหมองคล้ำผิวหยาบกร้านไม่ชุ่มชื้นผิวขาดน้ำต้องลองเจ้าตัวนี้เลย สมูทโตอโลอี Snail Bright Gel ซึ่งวันนี้เขาก็จะมาแจกสูตร DIY มาส์กหน้าจากเจ้าตัวนี้กันเลยอุปกรณ์มีแค่เพียงน้ำมะเขือเทศเม็ดมาส์กหน้าเจ้าเจลอโลสมูทโตอันดับแรกคือเทน้ำมะเขือเทศลงไปในถ้วยก่อนจากนั้นก็ตามด้วยตัวเอกของเราเจลอโลสมูทโตและตามด้วยเม็ดมาส์กลงไป
อุป และ หลัง หลัง
จากนั้นก็ผสมให้เข้ากัน พอเจ้าเม็ดมาส์กเริ่มพองแล้วก็สามารถนำมามาส์กหน้าได้เลย เขาจะมาส์กทิ้งไว้ 10-15 นาทีเลยนะ หลังจากที่ครบเวลาแล้วก็สามารถล้างหน้าหรือเช็ดหน้าออกได้เลยด้วยมาส์กใต้ตาต่อ
ตาม
ก็จะนำเจลอโลสมูทโตมาเทใส่สำลีหนาๆแบบนี้เลยนำมามาส์กใต้ตาต่อ
และ
10-15 นาทีทั้งยังนำมาทาบริเวณที่ผิวแห้งผิวหยาบกร้านได้เลย
อีก
เนื้อเจลใสซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะอ่อนโยนไม่แพ้ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนัง ลดรอยสิวผิวขาดน้ำเจลว่านหางจระเข้เข้มข้น 99.5% ผสมวิตามินอ ีและสารสกัดเมือกหอยทากจากธรรมชาติ เจลอโลสมูทโตตัวจริงผิวฉ่ำนะ ราคาเพียงซองละ 49 บาท หาซื้อได้ที่ 7-Eleven และร้านบิวตี้ช็อปทั่วประเทศเลย